เป็นลูกทุ่มครับของช่างยอดครับบายพ่อน้องพีท เอาตัวดีครับเข้ามือผู้สาตู ผู้สาตูของชมรมกีฬาบุกฝ้ายออกบอลมาครับบอลมันเด้งลูกนี้ผู้สาตูคว้าไม่ได้ ออกบอลเร็วมาที่ช่างยอดทางฝั่งซ้ายครับโดนตัดที่ชมรมกีฬา บุกฝ้าย บอลยังอยู่ทางฝั่งขวาของชมรมกีฬาครับ เป็นลูกทุ่มครับของช่างยอดครับ ช่างยอดได้ทุ่มทางฝั่งซ้าย อย่างได้บอลอยู่ครับบอลไม่ออกอย่ายัดมาตรงกลางสนามของชมรมกีฬาบุกไฟ ชมรมกีฬาบุกไฟเข้าขวา เรียบไอ้เสา เสา เสามาซบ ออกข้างครับออกข้าง ออกข้างครับออกข้างเปลี่ยนครับเปลี่ยนโอเคครับช่างยอดช่างยอดช่างยอด รอครับรอผู้เล่นเจ็บ เชิญครับเจ้าที่ทีมครับ จุกครับจุก ช่างยอดดู ลูกทีมด้วยครับ แม่ลูกนี้ครับโอ้โห ชมรมกีฬาบุฝ้ายนี่มาดีตั้งแต่แมตช์แรกนะครับ แต่ดวงไม่ค่อยมีครับ เปลี่ยนตัวออกมาเลยครับเอาออกมาข้างนอกครับ โอเคครับพร้อมแล้วเล่นต่อครับ ยิงก็หลุดออกไปครับ ดูเกมกันต่อบอลอยู่ที่ช่างยอดครับจ่ายยัดมาตรงกลางสนามครับบิดออกทางฝั่งซ้าย อยู่ทางซ้ายของช่างยอดยิงมาแล้วนี่จะเข้ามือของสาตู ออกบอลโยนยาวมาลูกนี้อันตรายบอลตกพื้นนี่มันฉลับทันทีนะครับ ทุ่มเข้ามาที่ชมรมกีฬาบุกฝ้าย ชมรมกีฬาบุฝ้ายออกมาทางฝั่งขวาครับ ยิงไก่เข้ามาครับผู้สาตูก็เช็คตรงนี้ออกหลังไป บอลอยู่ที่ช่างยอดทางฝั่งขวาครับช่างยอด ยังได้บอลอยู่ที่52ของช่างยอดครับเล่น 1-2 ใกล้หมายเลข10ยิงยัดไปผู้สาตูคว้าไม่ได้ บอลยังอยู่ที่ตรงกลางสนามของชมรมกีฬาบุกฝ้ายครับ ติดอยู่ที่ช่างยอดตรงกลางสนามครับ โดนตัดครับชมรมกีฬาบุกฝ้ายทางฝั่งซ้าย ป่าครับผู้สินจกกระเป๋าแล้วครับรับหนึ่งเหลืองครับช่างยอด ช่างยอดก็ติดสองเหลืองครับ มาดูไปคิงลูกนี้ของชมรมกีฬาบุฟไฟ แก่ตะกัดต่อไปครับเป็นลูกทุ่มของช่างยอดบายพ่อน้องพีท จ่ายยัดมาตรงกลางสนามของช่างยอดเข้าขวายิงยังติดเพื่อนของชมรมกีฬาบุฟไฟ โตกลับขึ้นมาทางฝั่งซ้ายครับยกตรงนี้เตะแป๊ก โดนตัดอีกทีครับชมรมกีฬาบุฟไฟ อยู่ทางซ้าย ตอนนี้อากาศก็มืดครึ้มไปเรื่อยๆครับ บอลยังอยู่ทางซ้ายของชมรมกีฬาบุกฝ้ายติดช่างยอดตรงกลาง ช่างยอดยกมาตรงกลางบอลตกพื้นแล้วมันฉลับ ชมรมกีฬาบุกฝ้ายครับลูกนี้ก็ตะกัดออกไปครับเป็นลูกทุ่มของช่างยอด บายพ่อน้องพีท เอาเสียบอลให้กับชมรมกีฬาบุกฝ้ายครับตรงกลางเข้าขวา โดดแย่ตะกัดได้ก่อนใช่ไหม ผู้สาตูเตะยกขึ้นมาด้านบนครับมงสกัดมายังอยู่ที่ช่างยอดตรงกลาง ช่างยอดยังได้บอลอยู่ทางฝั่งขวาครับ เสียบอลให้กับชมรมกีฬาบุกฝ้าย ยกเข้ามาตรงกลางสนาม เปลี่ยนเกมมาทางฝั่งขวาของชมรมกีฬาบุกฝ้ายเล่น1-2กันใกล้ๆเปิดมาแล้วเข้าขวาไม่ทันครับโอ้โห ดูต่อไปก็มายืนรอได้เลยนะครับ สาริกาเอฟซีพบบางหอยครับ บอลอยู่ที่หน้าประตูจะลงยิงลูกนี้หลุดออกหลังไปเล่นจากลูกสาตู
บอลเพื่อนได้บอลเลยฉีกหาช่องหน่อย
ออกบอลมาก็ยังอยู่ที่ทางฝั่งขวาครับ เตะไปไกลขึ้นมายังได้บอลอยู่ที่ชมรมกีฬาบุกฝ้าย จ่ายยัดด้านบนลูกนี้ก็หลุดออกหลังไปครับแม่ ตั้งเตะจากเขตประตูครับถ้าจบด้วยผลเสมอยิงจุดโทษทันที บอลอยู่ที่ชมรมกีฬาบุฝ้าย อยู่ทางฝั่งขวาครับ มองเพื่อนด้านในมีไหมครับไม่มี คืนแดนหลังครับ ยกมาก็ติดผู้เล่นของช่างยอดทางฝั่งซ้ายครับ โอ้ระวังระวัง เจ้าหน้าที่ทีมครับดูผู้เล่นด้วยครับ ไหวไหมครับไหวไหม สำหรับคู่ต่อไปนะครับมายืนรอเลยนะครับ สาริกา FC พบกับบางหอย FC ผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบ 6 ทีมสุดท้ายครับ เป็นฟรีคิกของช่างยอดบายพ่อน้องพีทครับ สัญญาณนกหวีดยาวมาครับยิงก็มาครับมงกลับมาได้ บอลจะอยู่ที่ ผู้เล่นของอ้าวชมรมกีฬาบุป้ายเลาะอยู่อ้าวตัดเข้าในแล้วเดี๋ยวขวาเอ้าผ่านอีกแล้ว โอ้โหนี่ครับผมบอกแล้วไม่มีดวงจริงๆครับชมรมกีฬาบุฝ้ายเนี่ย ครึ่งแรกก็หลุดเดียวยิงออก แล้วก็อีกลูกหนึ่งชนเสา โอ้โห บอลไม่มีดวงจริงๆครับแม่ไม่ได้พกดวงมาด้วย แต่ก็ยังมีดวงนะฮะที่ จับฉลากเข้ามา บอลยังอยู่ที่ผู้เล่นของช่างยอดบายพ่อน้องพีชตรงกลางเล่น 1-2 กันใกล้ๆ คู่นี้ครับใครผ่านเข้าไปสู่รอบ6ทีมนี่ก็มันเหมือนกัน ใครผ่านเข้าสู่รอบ6ทีมนี่จะไปยืนรอเลยนะครับ1เจอ2รอบ6ทีมนี้ครับ หมดเวลาการแข่งขันครับต้องตัดสินกันที่ยิงจุดโทษครับ ส่งเลยครับ ทีละ1คนครับ sudden death สำหรับรอบ6ทีมนี่ก็ นะครับ จับฉลากประกบคู่เหมือนเดิม ครับคัดไปเลยครับ1คนครับ รีบหน่อยครับผลมาแล้วครับ ช่างยอดกับชมรมกีฬาบุฝ้าย ชมรมกีฬาบุฝ้ายนี่แก พกดวงมาแค่ใบเดียวครับแค่จับฉลากครับ เดี๋ยวมาลุ้นดวงนี้ครับดวงจุดโทษครับชมรมกีฬาบุฝ้าย เมื่อเช้านี้ดวงไม่มีในการยิงจุดโทษ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ ช่างยอดบายพ่อน้องพีทจะเป็นผู้ยิงก่อนครับผู้สาตัวทั้งสองทีมเชิญพบผู้ตัดสินเลยครับ ช่างยอดจะเป็นผู้ยิงก่อนครับก็เดี๋ยวเราของเขาใช้เสียงครับในการยิงจุดโทษ สำหรับการยิงจุดโทษนะครับผู้รักษาประตูนะครับ ต้องอยู่บนเส้นนะครับ ขาข้างใดข้างหนึ่งต้องเหยียบอยู่ที่บนเส้น นะครับเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะต้องอยู่บนเส้นเท่านั้นนะครับช่างยอดได้ยิงก่อนครับยิงเพื่อขึ้นนำ ผู้รักษาประตูออกมายืนที่หัวกะโหลกเลยครับที่มุมหัวกะโหลกเลยครับ โอเคครับ ช่างยอดยิงก่อนครับยิงเพื่อขึ้นนำ ติดเซฟครับโอ้โห ดูที่ผู้ตัดสินครับ ผู้ตัดสินบอกได้คือได้ครับ ยืนคาเส้นครับ ชมรมกีฬาบุฟฝ้ายยิงเพื่อผ่านเข้าสู่รอบ6ทีมสุดท้าย ส่งช่างยอดไปหาการ์ดนางฟ้า
โฟกเอาหน่อยเว้ยโฟก เอาหน่อยเว้ย
ยิงเพื่อชัยชนะ ติดเซฟเหมือนกันครับ ไม่มีดวงจริงๆเอาครับยิงเพื่อกดดันครับช่างยอด ยิงเพื่อขึ้นนำ ยังครับยังครับคนที่3ครับ ถ้าผ่าน3คนไปก่อนครับอ้าวสนับแข้งใส่สนับแข้งครับไม่ถอดครับ ผู้ตัดสินยกให้1ใบก่อนครับถอดสนับแข้งโยนทิ้งเนี่ย ฮะ อะไรครับ เรียบร้อยครับ ยิงจุดโทษก็ต้องใส่สนับแข้งครับเหลืองแดงออกมาเลยครับมาเชิญครับ เปลี่ยนคนยิงครับ52ครับ ติดเซฟครับ ส่งมา1คนครับยิงเพื่อผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครับ6ทีมสุดท้าย หมายเลข44ครับตัวเตะฟิวโก ยิงเพื่อชนะครับผ่านเข้าสู่รอบ6ทีมสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ชมรมกีฬาบุกป้ายผ่านเข้าสู่รอบ6ทีมสุดท้ายครับ ช่างยอดรอจับฉลากครับ